สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่จะพามาดูของที่โกดังญี่ปุ่นนะครับ ดูโกดังดูโกดัง นี่ครับโกดังญี่ปุ่นปัตตานีครับที่ร้านโกดังบ้านญี่ปุ่นนะครับด้านหน้าก็มีจักรยานครับ เครื่องมือช่างโมเดลครับไปดูด้านในครับ นี่ของเยอะนะครับของเยอะ เฮ้ยนี่ของแท้ไหมวะแมนถูกแท้เหรอวะเหมือนของปลอมเลย
แม่ลองคิดดูนะ
อุ้ยมาไรเดอร์กี่บาทนี่
ห้าห้าลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือร้อยห้าสิบ
อุ้ยมาไรเดอร์วะ
โอ้นี่มาวิดีโอ
มาไรเดอร์วะ
ขอโทษพี่
นี่โมเดลอ่ะโมเดล ของเล่นเด็ก
ให้แชมป์ให้แชมป์ดูให้แชมป์ดู ไม่ไม่ชอบอ่ะ
ไหนนะกูนะกูยิ้ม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  เฮ้ยหุ่นจะเหลือวันนั้นเหมือนนี้ ไหนอุ้มตัวอะไรนะกี่บาทนะ เดี๋ยวให้ให้คนดูดูดิ
สองร้อยห้าสิบ
ไหนนะถ่ายถ่ายถ่าย เฮ้ยติดเลทไหมเนี่ยถ่ายพวกนี้ลงไปเนี่ย
ตัวนี้เป็นปูไหมอ่ะ
นี่มาไรเดอร์เออโดนแบน
มันจะมีกระติกกองด้วยนะตัวนี้กระทิงไม่ใช่
เฮ้ยแมนกันดั้มไหมนี่
อันนั้นฮิบิกิ นี่มันเลยได อันนี้
อุ้ยเอามาดูดิ
ไอ้คู่หูของคาบุโตะอันชื่ออะไรแล้วนะ
ไหนคาบุตูด ไม่เคยดูเบอร์ ไหนเนี่ยของที่หาเนี่ยกี่บาทนะหมดนี้นี่ นี่ซอฟซอฟ มีเซนไตไหมไม่รู้ ไม่มีเซนไตเหรอ
เออทำไมเราไม่ดูด้านหน้าวะ
ไหนดูดูของฝั่งนี้มั้ง
ยี่นี่คุ้มไง
ตัวอะไรนั้น เฮ้ยหมา ติดแล้ววะ
ใช่เหรอ
ไหนดูเซรามิกดิ ไหนมีของดีไหมตรงนี้นะกู ถ่ายแบบไม่ได้ถ่ายตรงนี้ ไหนมีของแรงไหมนี่ เฮ้ยมีวิกดิใส่แล้วให้คนดูให้ซีดูดิ
อย่าเลย
ผมไม่ใส่อ่ะ เดี๋ยวทวนทวนลงกันไม่ยอมใส่ให้ดูกัน ของโคตรแย่วันนี้ทำเป็นเล่น เฮ้ยมีเซนไตอยู่อันนี้ยังไหมนี่
เฮ้ยอู้
ค้อนเหมือนนี้
แม่ ต้องจัดละ
นี่แก้วนะครับแก้ว ดูนะกูกล้าดวงสื่อไหม โคตรอันตรายอะบอกเลย ทำเฮี้ยนี่แตก เสียเบี้ย ถามกล้าเลยเผื่อแบบแอบแอบไว้ในตู้อะ
แม่มีกัญชาอยู่ญี่ปุ่นด้วย โอ้ยไม่ขายภาษาไม่ต้องขายแล้ว แม่นสบายแต่แม่น น่าซื้อไม่น่าซื้อดีกว่าฮะ
ซื้อดิสองพันกว่า
พันสอง
นะครับเพื่อนเจอกันดั้มครับเจอกันดั้มครับ ข้อสุดอะ
แต่มันเป็นของพลาสติก
มันเป็นประกอบแล้วไหมวะหรือว่ามันเป็นสำเร็จรูป
สำเร็จรูป
เหมือนหุ่นยนต์ ดี เอ็กซ์ อะสำเร็จรูป
ก็มาดูของที่ผมได้จากโกดังวันนี้นะครับผม มีจำนวนหกชิ้นนะครับผม อันนี้เป็นเมมน่าจะมาไรเดอร์ ดับเบิลนะครับ สีอันนี้หนึ่งร้อยครับ ดี เอ็กซ์ ด้วยนะครับผมถามในกลุ่มมาครับเขาบอกถ้าราคาทั่วไปก็อันละร้อยบวกนะครับจะเจอในโกดังนะครับได้อันยี่สิบห้าบาทครับ นี่เสียเงินนะครับ อันนี้สีแดงมันไม่ติดนะครับ น่าจะเป็นที่ฐานนะครับเพราะว่าอันอื่นติดหมดนะครับ นี่สีเหลืองครับ อ่าสีอันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับผมต่อไปก็พวงกุญแจหัวกะโหลกนะครับ ชิ้นนี้ได้ในราคาสามสิบบาทนะครับผม ก็ชิ้นสุดท้ายนะครับพวงกุญแจลูฟี่ครับ อันนี้ผมว่าคุ้มคุ้มมากครับได้มาสิบสองบาทครับ ถ้าในกลุ่มก็ขายกันสี่สิบห้าสิบนะครับผม ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ